สวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับ แต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ของแต่ละงวดนะครับ โดย หก แถวแรกเป็นรางวัลที่หนึ่ง ต่อไปแถวที่เจ็ดถึงสามสิบแปดจะเป็นเลขท้ายสามตัว โดยเราจะนำเลขท้ายสามตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่า สามร้อยสิบแปด จะน้อยกว่า ห้าร้อยแปดสิบเก้า ห้าร้อยแปดสิบเก้า จะน้อยกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบสาม เจ็ดร้อยยี่สิบสาม จะน้อยกว่า แปดร้อยเจ็ดสิบ จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับ ต่อไปแถวที่สิบเก้าและแถวยี่สิบ ยี่สิบ เป็นเลขท้ายสองตัว ต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกิดซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่ละแถวตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้และเมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้ายของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวดต่อไปนะครับ ส่วนแถวนี้จะเป็นเป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดย เช่นถ้าเราจะเช็คว่าวันที่สิบหกเดือนสามเลขท้ายสองเลขท้ายสองตัวคือห้าเก้าไอ้เลขเลขข้างบนวันที่หนึ่งออกห้าเก้าจะดับจริงไหมแล้วก็นำเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับ แล้วตรวจเช็คดูว่าเลขหกเนี่ยจะใช่เลขดับตามหลักที่เราจะแสดงให้ท่านเห็นนะครับ ส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนำช่องสิบเก้า ยี่สิบมาใส่ตรงนี้แทน
สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขดับปักหลักหน่วยบน สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมีด้วยกัน สาม สูตร ก็จะได้เลขดับ สาม เลขนะครับ แต่ละสูตรดับมาแล้ว ห้าสิบเก้า งวดติดต่อกัน สำหรับการเช็คผลย้อนหลัง ผมจะเช็คเฉพาะงวดแรกและงวดสุดท้ายนะครับ เพื่อไม่ให้เพื่อนๆเสียเวลา มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากสูตรที่หนึ่ง ใช้แถวที่สี่ บวกด้วยแถวที่แปด บวกด้วยแถวที่สิบเก้า แล้วก็บวกด้วยแถวที่ยี่สิบสองครั้ง ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ก็จะได้เลขดับปักหลักหน่วยบนนะครับ มาเช็คผลย้อนหลังกันเลยนะครับ เริ่มจากงวดที่ สิบหก เดือนสอง ปีหกสอง ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดวันที่หนึ่ง เดือนสอง ปีหกสอง หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบ สิบบวกศูนย์เป็นสิบ สิบบวกสี่เป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสี่เป็นสิบแปด ก็จะได้เลขดับแปด ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนสอง สี่ แปดไม่ตรงกับสี่นะครับดับปักหลักสิบบนเป็นงวดที่หนึ่ง หน้านี้จะดับงวดที่หนึ่งถึงงวดที่สิบสองนะครับ งวดที่สอง หกก็ไม่ตรงกับศูนย์ งวดที่สาม ห้าก็ไม่ตรงกับแปด งวดที่สี่ สี่ไม่ตรงกับเจ็ด ส่วนกลางๆนี่ผมจะไม่เช็คผลไม่บวกให้ให้เพื่อนๆดูนะครับเพื่อไม่ให้เพื่อนๆเสียเวลานะครับ ดับติดต่อกันทุกงวดนะครับผมข้ามนะครับหน้านี้จะดับงวดที่สิบสามถึงยี่สิบสี่ สี่ไม่ตรงกับหก สี่ไม่ตรงกับเจ็ด ศูนย์ไม่ตรงกับแปด ดับติดต่อกันทุกงวดนะครับผมข้ามนะครับหน้านี้จะดับงวดที่ยี่สิบห้าถึงสามสิบหก งวดที่ยี่สิบห้า เก้าไม่ตรงกับสาม สี่ไม่ตรงกับแปด สามไม่ตรงกับหก ไม่ตรงกันเลยนะครับดับติดต่อกันทุกงวดนะครับ ผมข้ามนะครับหน้านี้จะดับงวดที่สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบแปดงวดที่สามสิบเจ็ด หนึ่งไม่ตรงกับสาม งวดที่สามสิบแปด สองไม่ตรงกับหนึ่ง ดับติดต่อกันทุกงวดนะครับผมข้ามนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่สี่สิบเก้าถึงห้าสิบเก้างวดที่สี่สิบเก้า หกไม่ตรงกับศูนย์งวดที่ห้าสิบ ศูนย์ไม่ตรงกับเจ็ด ดับติดต่อกันนะครับ ผมข้ามมาเช็คงวดสุดท้ายกันเลยนะครับคืองวดที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมา ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดวันที่สิบหกสิงหาคม เจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม สิบสามบวกสองเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสามเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสามเป็นยี่สิบเอ็ดก็จะได้เลขดับหนึ่งผลการออกเลขท้ายสองตัวบนเจ็ดห้า หนึ่งไม่ตรงกับห้านะครับดับปักหลักหน่วยบนติดต่อกันเป็นงวดที่ห้าสิบเก้า มาดูกันนะครับว่าสูตรที่หนึ่งนี้เราจะได้เลขดับปักหลักหน่วยบน งวดที่สิบหกกันยายนที่ถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดวันที่หนึ่งกันยายน สี่บวกสองเป็นหก หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม สิบสามบวกเก้าเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกเก้าเป็นสามสิบเอ็ด ก็จะได้เลขดับหนึ่ง ดังนั้นสูตรที่หนึ่งนี้เราจะได้เลขดับปักหลักหน่วยบน งวดที่สิบหกกันยายนที่ถึงนี้ ได้แก่เลขหนึ่งนะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สอง ใช้แถวที่ห้า บวกด้วยแถวที่เจ็ด บวกด้วยแถวที่สิบเอ็ด บวกด้วยแถวที่สิบห้า แล้วก็บวกด้วยแถวที่สิบเจ็ด ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลักหน่วยบนนะครับ มาเช็คผลย้อนหลังก่อนนะครับ เริ่มจากงวดที่สิบหกเดือนสองปีหกสอง ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่หนึ่งเดือนสองปีหกสอง สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสี่เป็นยี่สิบเอ็ด ก็จะได้เลขดับหนึ่ง ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนสอง สี่ หนึ่งไม่ตรงกับสี่นะครับ ดับปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่หนึ่ง หน้านี้จะดับงวดที่หนึ่งถึงงวดที่สิบสองนะครับ งวดที่สอง เจ็ดก็ไม่ตรงกับศูนย์ งวดที่สาม ห้าไม่ตรงกับแปด ส่วนกลางๆนี่ผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อไม่เพื่อนๆเสียเวลา ดับติดต่อกันทุกงวดนะครับ ผมข้ามนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ศูนย์ไม่ตรงกับหก ห้าไม่ตรงกับเจ็ด ดับติดต่อกันทุกงวดนะครับ ผมข้ามนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่ยี่สิบห้าถึงสามสิบหก งวดที่ยี่สิบห้า ห้าไม่ตรงกับสาม ดับติดต่อกันทุกงวดนะครับ ผมข้ามนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด งวดที่สามสิบเจ็ด เก้าไม่ตรงกับสาม ดับติดต่อกันทุกงวดนะครับ ผมข้ามนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่สี่สิบเก้าถึงห้าสิบเก้า งวดที่สี่สิบเก้า สามไม่ตรงกับศูนย์ งวดที่ห้าสิบ ศูนย์ไม่ตรงกับเจ็ด ดับติดต่อกันทุกงวดนะครับ ข้ามมาเช็คผลงวดสุดท้ายกันเลยนะครับ คืองวดวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมา ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้น คืองวดที่สิบหกสิงหาคม ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสอง สิบสองบวกหกเป็นสิบแปด ก็จะได้เลขดับแปด ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนเจ็ดห้า แปดไม่ตรงกับห้านะครับ ดับปักหลักหน่วยบนติดต่อกันเป็นงวดที่ห้าสิบเก้า มาดูกันนะครับว่าสูตรที่สองนี้ เราจะได้เลขดับปักหลักหน่วยบนงวดที่สิบหกกันยายนที่ถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้น คืองวดวันที่หนึ่งกันยายน เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกห้าเป็นยี่สิบสอง ก็ได้เลขดับสอง ดังนั้นสูตรที่สองนี้ เราจะได้เลขดับปักหลักหน่วยบน งวดที่สิบหกกันยายนที่จะถึงนี้ ได้แก่เลขสองนะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สาม ใช้แถวที่ห้าบวกกันสองครั้ง บวกได้แถวที่เก้า บวกได้แถวที่สิบห้า แล้วก็บวกได้แถวที่สิบแปด ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ก็จะได้เลขดับปักหลักหน่วยบนนะครับ เอามาเช็คผลย้อนหลังกันเลยนะครับ เริ่มจากงวดที่สิบหกเดือนสองปีหกสอง ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้น คืองวดที่หนึ่งเดือนสองปีหกสอง สามบวกสามเป็นหก หกบวกเจ็ดเป็นสิบสามสิบสามบวกเก้าเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกแปดเป็นสามสิบ ก็จะได้เลขดับศูนย์ ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนสองสี่ ศูนย์ไม่ตรงกับสี่นะครับ ดับปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่หนึ่ง หน้านี้จะดับงวดที่หนึ่งถึงงวดที่สิบสองนะครับ งวดที่สอง เจ็ดก็ไม่ตรงกับศูนย์ งวดที่สาม สามไม่ตรงกับแปด ส่วนกลางๆผมจะไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อไม่ให้เพื่อนๆเสียเวลานะครับ ดับติดต่อกันทุกงวดนะครับ ผมข้ามนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่สิบสามถึงยี่สิบสี่ สามไม่ตรงกับหก ห้าไม่ตรงกับเจ็ด สองไม่ตรงกับแปด ดับติดต่อกันทุกงวดนะครับผมข้ามนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่ยี่สิบห้าถึงสามสิบหก สองไม่ตรงกับสาม ศูนย์ไม่ตรงกับแปด เจ็ดไม่ตรงกับหก ดับติดต่อกันทุกงวดนะครับผมข้ามนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด เก้าไม่ตรงกับสาม ศูนย์ไม่ตรงกับหนึ่ง เก้าไม่ตรงกับสี่ ดับติดต่อกันทุกงวดนะครับผมข้ามนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่สี่สิบเก้าถึงห้าสิบเก้างวดที่สี่สิบเก้า แปดไม่ตรงกับศูนย์ เก้าไม่ตรงกับเจ็ด ไม่ตรงกันเลยนะครับดับติดต่อกันทุกงวดนะครับข้ามมาเช็คผลย้อนหลังงวดสุดท้ายกันเลยนะครับคืองวดที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมา ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่สิบหกสิงหาคม ห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกศูนย์เป็นสิบ สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกเป็นสิบเจ็ดก็จะได้เลขดับเจ็ด ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนเจ็ดห้า เจ็ดไม่ตรงกับห้านะครับดับปักหลักหน่วยบนติดต่อกันเป็นงวดที่ห้าสิบเก้า มาดูนะครับว่าสูตรที่สามนี้จะได้เลขดับปักหลักหน่วยบน งวดวันที่สิบหกกันยายนที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่หนึ่งกันยายน เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสามเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสองเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกแปดเป็นยี่สิบเจ็ดก็จะได้เลขดับเจ็ด ดังนั้นสูตรที่สามนี้จะได้เลขดับปักหลักหน่วยบนงวดที่สิบหกกันยายนที่จะถึงนี้ ได้แก่เลขเจ็ดนะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ เลขดับปักหลักหน่วยบนที่ได้ทั้งสามเลขนี้ได้มาจากการคำนวณทางสถิติ จากผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมานะครับ ซึ่งผมก็ไม่อาจจะทราบได้ว่ามันจะเดินดีต่อไปหรือไม่นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณสิบหกคลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลักสิบล่าง เลขเด่นสองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน ปักหลักร้อยบน ปัก สองตัวบน แล้วก็สามตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลักสิบล่าง สองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน หลักร้อยบน สองตัวบน แล้วก็เลขดับสามตัวบน
ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ